ในระบบ พี โอ เอส นะครับจะมีฟังก์ชันของการขายสินค้าหน้าร้านนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับธุรกิจนะครับหรือว่าเจ้าของสินค้าที่มีช็อปนะและต้องมีการขายสินค้าบนหน้าร้าน ระบบนี้เชื่อมต่อกับเครื่องยิงบาร์โค้ดนะครับซึ่งสามารถสแกนสินค้านะครับขึ้นมาโชว์นะฮะในหน้านี้ได้เลยนะเราเริ่มต้นด้วยการเข้าไปใช้งานฟังก์ชันนี้นะฮะกด พี โอ เอส นะฮะปุ่มนี้เนี่ยนะครับกด พี โอ เอส เสร็จปุ๊บจะโชว์หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะฮะเราเริ่มต้นด้วยที่หมวดหมู่สินค้านะครับไปที่หมวดหมู่สินค้าแล้วก็เราสามารถเลือกหมวดหมู่ได้นะฮะสมมติว่าท่านอยากได้สินค้าบางประเภท เราเลือกหมวดหมู่สินค้าเสร็จปุ๊บนะเรากดรายการสินค้าขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะระบุเอาไว้นะฮะรวมถึงคำนวณในเรื่องของภาษีนะครับส่วนลดต่างๆโชว์ขึ้นมาบนหน้าจอให้เห็นแบบนี้เลย รวมถึงการคำนวณนะครับคำนวณสามารถเลือกอัตราภาษีนะครับว่าเราจะบวกภาษีเพิ่มไหมหรือว่าไม่ไม่ไม่ได้บวกภาษีเพิ่มอย่างเงี้ยฮะ นะครับคือตรงนี้เนี่ยการที่เลือกสินค้าขึ้นมาสามารถเลือกได้ทั้งแบบที่เป็นการค้นหาแบบนี้นะครับ เลือกการค้นหาฟังก์ชันนี้ หรือ จะเลือกด้วยการ ยิงบาร์โค้ดนะครับ อพอยิงบาร์โค้ดเข้ามานะครับระบบก็จะรวมคำนวณรายการสินค้าตามที่เห็นดังภาพนะครับ อ่าเท่านี้ มันง่ายนะฮะมันง่ายกว่าที่ท่านคิดก็คือว่า หลังจากที่มีการคำนวณรายการสินค้าขึ้นมาให้นะครับ ท่านกดปุ่มนี้ครับนะฮะ ท่านกดปุ่มการชำระ นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะ ระบุในการออกบิลได้ด้วยนะฮะจะเป็นบิลส่งไปถึงส่งไปอีเมลถึงผู้ที่ซื้อสินค้าเลยก็ได้นะครับ อันนี้ระบบค่อนข้างดีนะฮะคือคือมีการส่งอีเมลถึงเราด้วย นะครับว่าเราสินซื้อสินค้าตัวไหนไปนะฮะมีการส่งบิลถึงอีเมลเลย นะตัวนี้สามารถเลือกคลังสินค้าที่ที่ขายได้นะครับ ระบุชื่อคนที่ออกใบเสร็จ นะครับระบุคูปองส่วนลด นะครับ แล้วก็นะฮะตรงนี้ครับกรอกอีเมลนะครับที่เราต้องการอยากจะให้ส่งอีเมลไปถึง นะในส่วนของฟังก์ชันตรงนี้นะเมื่อตัวระบบคำนวณนะครับยอดที่ต้องจ่ายนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเพื่อความง่ายครับ นะเราสามารถระบุว่าลูกค้าจ่ายเงินมาเท่าไหร่นะด้วยการ นะครับคีย์ คีย์จำนวนเงินลงไปเลย หรือไม่ก็ใช้ฟังก์ชันช่วยเหลือนะครับ Quick Cash นะครับตัวนี้ฮะเลือกตัวเงินขึ้นมาเลย นะเสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะระบุว่าต้องทอนเงินเท่าไหร่นะครับ คือจะลบให้อัตโนมัติเลย นะ เสร็จแล้วเรากดปุ่มยืนยันเนี่ย ระบบก็จะทำการ นะออกบิลแล้วก็ส่งบิลไปถึงอีเมลที่เราที่เราต้องการให้ส่งถึงนะครับ นะในฟังก์ชันนี้เราสามารถที่จะ ดูยอดขายรายวัน นะว่า คือคือคือดูยอดขายตรงนี้นะฮะว่าวันนี้เราขายสินค้าไปได้วงเงินเท่าไหร่แล้ว นะครับ แล้วก็ เปิดบิลดูได้นะ เปิดบิลของวันนี้ฮะนะครับ นอกจากจะดูยอดขายแล้วเราระบบยังเก็บบิลเอาไว้ให้ด้วยนะฮะสามารถกลับมาดูยอดบิลย้อนหลังได้ นะฮะก็ ประมาณนี้ฮะในฟังก์ชันของการขายหน้าร้านนะครับ เพื่อความง่ายนะครับ ก็เราสามารถเชื่อมต่อกับ ระบบตัวสแกนบาร์โค้ดได้เลยนะฮะหวังว่าทุกท่าน คง happy กับการใช้ระบบของฟังก์ชัน พี โอ เอส ฟังก์ชันนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ